ที่จะไม่สติหลุดเพราะเขาเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้
ก็โอเคครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง C T R TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดการ์ตูนกันนั่นเองนะครับ
สื่อสาร แบบว่า
เอ้ยแต่ก่อนอื่นเราแบบต้องลบก่อนนะครับ
โอเคคุยก็ได้ แต่ช่วยไปนั่งไกลๆคือนายช่วยไปนั่งมุมนู้นเลย
วันนี้เราก็จะมาวาดการ์ตูนกันนะครับ เออ
เออแต่แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วมีอะไรก็ก็คุยมา
เอออย่างนี้ จะมาวาดการ์ตูนกันซึ่งจะเป็นอะไรแล้วไปดูกันเลยครับ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บค่ะโรเบิร์ตเขาก็เดินไปเลยนะเดินไปนั่งตรงที่จอชี้แล้วก็เริ่มร้องไห้
เดี๋ยวก่อนแรกผมต้อง เลือก สีดำนั่นแหละนะ แต่ว่า
ร้องไห้แบบร้องไห้แล้วก็บอกว่าฉันขอโทษฉันขอโทษพูดซ้ำไปซ้ำมาว่าขอโทษ
มันต้องความหนาเท่าไหร่ดี เออประมาณนี้ได้ไหมมันจะเป็นประมาณ
ซึ่งจนโรเบิร์ตแบบว่า
อันนี้ ไม่ได้นะครับ
มันสงสารแล้วอะเพราะเขารู้สึกถึงความ
เดี๋ยวต้องเลือกก่อนถ้าเป็นดินสอเอ้ยสีมันก็ไม่ได้อะ
ความน่าสงสารของวิญญาณดวงเนี้ย
ก็ต้องเป็นนี้
เออก็เลยเริ่มแบบโอเคเป็นอะไรมาเล่ามาสิ
เออนี่เนี่ยอันนี้นะครับได้ เอ๊นี่นะครับเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่า
ประมาณนี้
เขาไม่ได้อยากตาย
โอเคเดี๋ยวเรา
เขาไม่ได้อยากตายเลยเพียงแต่เขาอะไม่รู้ว่า
ก็เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอพลิก
ไอยาเสพติดที่เขาไปใช้เนี่ย
ลองพลิกดอก เราก็จะมา วาดแป๊บนึงนะครับก็จะวาดเป็นตัวคน
มันมันจะทำให้เขา ตายได้อย่างนี้อะไรเงี้ย เออเขายังอยากมีชีวิตอยู่ก็พร่ำพูดไป
ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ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 
จอร์จก็เลยแบบโอเคอะเออนายตายไปแล้วนะคือ
โอเคแล้วก็บวกอีกภาพหนึ่งเนี่ยนะครับ
คือมันหมดเวลาของนายแล้วอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นรอยที่เราเคยวาดไว้
มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้บ้าง
ตึ๊บ
จอร์จก็ถามกลับไป
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เขาก็บอกว่า
ตึ๊บตึ๊บ
ช่วยไปบอกแม่ฉันที ว่าฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แม่เสียใจ
อ่า ดูเหมือนเป็นคนชักนะครับ เราจะลองเอาโปรเจกต์ใหม่ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะ
แล้วจอร์จก็แบบ แล้ว
ขออภัยโฆษณาด้วย
แล้วเราจะจะไปบอกยังไงว่าแม่แกฉันก็ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เพิ่งเป็นแบบไอ
เออ
เออเป็นคนใหม่เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งมาทำเออพูดไม่ถูกเลย
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่รู้จักแม่ของของโรเบิร์ตเป็นการส่วนตัวแบบ
ลอง background
ไม่ได้มีเบอร์ติดต่อไม่ได้มีอะไรที่จะติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่าแบบ
เอ่อ
จอร์จก็ถามไปบอกว่า
background นี่เอาเป็นยังไงดี
แล้วถ้าฉันไปบอกแม่นายแม่นายจะหาว่าฉันบ้าหรือเปล่า เออ เพราะเนี่ยทุกวันณตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยฉันบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงเอาเป็น background ขาวแบบนี้ก่อนนะครับ
เออ
แล้วก็
โรเบิร์ตก็บอกว่า นาย เอากระดาษกับปากกามาคือแบบหยิบกระดาษกับปากกามาเดี๋ยวฉันจะบอกเบอร์แม่ฉัน แล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ถ้าฉันบอกไปแล้วเนี่ยแม่ฉันคนเดียวที่รู้จะต้องเชื่อนายแน่ๆซึ่ง จอร์จก็แบบ
โอเคนะครับ
ตาตีม
ตอนนั้นคือจอร์จบอกว่าเขาอ่ะไม่รู้ว่าเขาหลอนแล้วหรือเปล่าเขาเป็นบ้าแล้วหรือเปล่าหรือว่าตรงนั้นคือเพื่อนจอร์จจริงๆแต่เขาก็ถาม
โอเคก็เรามันเซฟก่อนเนาะ
ที่วิญญาณ
โอเคได้แล้วนะครับ
อย่างนี้แล้วก็
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองวาดเป็นการ์ตูนดูนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้เป็นเหมือนเดิมก่อน
แม่เขาแม่ของตัวโรเบิร์ตเองก็แบบ เธอเป็นใครเธอพูดเรื่องอะไรเธอไม่รู้หรอว่าทำแบบนี้แล้วมันทำร้ายจิตใจคนอื่นในนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
นี่เป็นตัวนี้นะเมื่อกี้ที่เราใช้นะครับ
ซึ่งจอร์จเองก็บอกว่าก็ก็ไม่เกินคาดหรอกเขาก็ต้องแบบแบบนั้นแหละ
ก็เอ้าออกทำไมเนี้ย คือเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่าจอร์จเองก็บอกว่าโอเคคุณเออผมไม่มีเวลาอธิบายเรื่องนี้มากนะแต่ว่า
เราก็เริ่มวาดรูปเลยนะครับ จะทำเป็นท่าวิ่งก่อนดีกว่า
อย่างหนึ่งที่ลูกชายมันฝากมาบอกคือแหวนแต่งงานของคุณกับสามี
นะครับ เอาท่ากระโดดดีกว่าเออเอากระโดดนะครับ
ใหม่ของคุณอะที่มันหายไปอะ
เราก็
เออเขา คนเอาไปซ่อนเองฉันไม่เคยป้ายคุณให้คุณไปหาก็แล้วกันสวัสดีครับแล้วก็วางหูเลย
โอ้วาดแทมโพลีนก่อน นะครับ ปึ๊บ งึด
อืม
งึด
ซึ่ง
งึดงึด
อีกไม่กี่นานแม่ของ
โอเคนะครับ
ของ
แล้วเราก็บวกว่า
ร้องไห้ด้วยค่ะว่าฉันไม่รู้ว่าผัวคุณน่ะ
อย่างนี้แล้วเราก็ เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ครับ
อยู่เรื่องพวกนี้ได้ยังไงแต่ขอบคุณมาก
เป็น เมจิกเหมือนเดิมนะครับ
ก็ ค่ะประมาณ
สีดำมาแล้วก็วาดเป็นรูปคนนะครับ
อืม แต่ขอบคุณมากแล้วก็
ปึ๊บ
พอจบบทสนทนาไปเรียบร้อยค่ะก็คือ
ปึ๊บ
ไม่เจออีกเลยในห้องก็คือปกติเขาก็อยู่ไปจนเรียนจบจนกระทั่งถึงตอนย้ายหอ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ตัวบิลลี่เพื่อนร่วมหออีกคนนึงก็กลับมาเก็บของเก็บของอะไรเงี้ย
ปึ๊บ
แล้วบิลลี่ก็บอกว่า แก อยู่ห้องเนี้ย แกไม่เจออะไรแปลกๆบ้างหรอ
โอ้ยังไม่จบ
ของจอร์จจอร์จก็
โอเคแล้วก็
โอ้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที
ไว้คอนิดนึงแล้วก็บอกว่า
นี่นะครับ
อะไรอะที่ว่าแปลก
โอเคเรามาลองเล่นดู
แกรู้ไหมว่าฉันเจอไอ้ดวงอยู่ในห้องน้ำ
<coughs> นะครับ แล้วเราก็
จอร์จก็บอกว่า เฮ้ยบ้าหรือ
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
ภูมิใจ
เปล่ามีที่ไหนผีเผลอในโลกนี้ไม่มีหรอกคิดมาก
แล้วก็ copy นะครับปึ๊บ
ประสาทหลอนอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
เอาวาง ปึ๊บ
จอร์จก็ได้แต่พูดแบบนี้กับบิลลี่ไปเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้กล้าที่จะไปไปบอกกับเพื่อนว่าผีใช่ค่ะก็พูดตัดบทไปให้มันให้มัน
no ไปละเออหน้าอย่างนี้ก็ได้ไป ไปหน้าคนอย่างนี้ไปนะครับ
ขำๆหรือให้มันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าไร้สาระไปเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ต้องมีชีวิตอยู่แบบเนี้ยมามาตลอด
แต่ไอตัวเนี้ยมันต้องลบก่อน
จน ปัจจุบัน เห็น เห็นค่ะเห็นเห็นเห็นอะแต่อย่างที่อย่างที่เคยบอกค่ะเขาไม่ได้เห็นแบบ
เอาตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็
ไปจนหมดคือเขาเห็นเฉพาะที่ที่มัน มีดวงจิตดวงนั้นผูกอยู่
วาดรูปแทมโพลีนปึ๊บอย่างนี้
แค่นั้น
แล้วก็ copy นะครับ แทมโพลีนนะมาวางตรงนี้ ปึ๊บ
ใช่ค่ะ
วางต่อครับ แล้วก็วางต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
ไม่เห็น
อย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็ลองมาเล่นดู นี่
ประมาณแบบนั้นเลย
นะครับ แล้วก็ แบบนี้ อันนี้ก็ลบไปนะครับ remove นี่มันก็จะเหลือแค่นี้ เย้แบบนี้นะครับ ก็จะได้การ์ตูนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลืมครับตอนนี้ทางเราได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วนะครับ
ใช่เขาคงเป็น
เป็นโลโก้ช่องแบบนี้นะครับ
เขาเรียกอะไรนะของเก่าติดตัวมาถ้าภาษาเรา
เดี๋ยวนี้อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ C T R TV ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย
ซึ่งที่เคยเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าเคยจะบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นสากลมาก
นะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย เงียบ